สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าวมาเจอกับผมชนะและคุณชิสาในวันนี้นะครับ
ค่ะย่างเข้าสู่วันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนแล้ว
30แล้ว
30 มิถุนายนแล้วค่ะ
โอ้โหบางคนตื่นเช้ามางงเลย
ทำไมอะ
<laughs> คือ
แอ
เรื่องของเงินเรื่องของเงินแต่อย่างนี้เงินน่ะมันก็ต้องเอาไปใช้นู่นใช้นี่ไง
ปพลิเคชัน เออ
มันกำลังจะหมุนไปมันกำลังจะหมุนไป
เออ
บางคนเงินเดือนเข้าแล้วยินดีด้วยแต่บางคนยังไม่เข้าอดทนรอนะพรุ่งนี้ก็คงจะเข้าแล้วเนาะ
ค่ะ มันคงจะเข้าแล้วแต่พอเข้าปุ๊บมันดันออกเลยไง อันนี้ก็อาจจะต้องบริหารจัดการกันไปนะเรื่องของเงินของทองแต่เรื่องของความสุขและความสนุกนั้นพวกเราเติมให้คุณผู้ชมทุกวันค่ะ
พร้อมจะเติมให้อยู่แล้ววันนี้ข่าวสารอัดแน่นอัดเต็ม
จริง
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสะบัดข่าวเด็ด
สะบัดข่าวเด็ด
เอาระทึกครับคุณผู้ชมรถตู้นักเรียนพุ่งลงคลองเด็กหนีเอาตัวรอดว่าแต่ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ต้องทำอย่างไรติดตามนะ
นี่ก็ระทึกถ่ายคลิปหลังคารั่วอยู่ดีๆไฟลุกหม้อแปลงพรึบโอ้ยเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อต้องติดตาม
และจะพาไปปั้นโอ่งใหญ่ยักษ์ต้นตำรับที่จังหวัดขอนแก่นเขาทำกันอย่างไรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
มาค่ะ
คุณชิสาครับ
ค่ะ
เชื่อเรื่องความบังเอิญไหม
ดิฉันว่ามันก็เกิดขึ้นได้นะ
มันเกิดขึ้นได้จริงๆ
ใช่
เรื่องของเรื่องฝนมันตกใช่ไหมผู้หญิงคนหนึ่งแกก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนู่นถ่ายนี่สำรวจบริเวณบ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังคา
ค่ะ อะไร มันตกลงมา
มันรั่วไง
เออ
กำลังถ่ายอยู่ดีๆคุณผู้ชมเชื่อไหมฟ้าผ่าเปี้ยง
หุย
หม้อไฟไหม้ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
เปียกหมดเลย ทำไมอ่ะโอ้ ถ่ายคลิปอยู่พอดีทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ โอ้ ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะทำไง
ถามคำเดียวถ้าเป็นคุณผู้ชมทำไงเอาฟังเสียงไปด้วยนะ ตาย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  เอาใช่ไหมเป็นผมนะผมก็อาการเดียวกับคนที่ถ่ายคลิปนี่แหละ
ตกใจสิฮะ
มันทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะทำอย่างไร แต่ดันถ่ายเอาไว้พอดีแล้วคุณดูนั่นน่ะอารมณ์เหมือนเป็นหม้อแปลงป่ะเป็นหม้อ่ไฟเล็กๆอะนะ
ใช หม้อแปลงค่ะ
ใช่ไหมหม้อแปลงนะตรงเสาไฟตรงนั้นอ่ะมันมีเปลวไฟ
ค่ะ
ออกมาแบบนี้ครับ
อุ้ย
ถือว่าอันตรายมากนะคุณชิสา
ใช่แล้วค่ะคืออย่างนี้ใครเนี่ยนะเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเจ้าของคลิปเนี่ยไม่ปิดโทรศัพท์ไม่ปิดโปรแกรมถ่ายรูปแล้วโทรแจ้งเจ้าที่สิ
ก็อย่างที่ผมบอกถามตัวเราเองก่อน
ค่ะ
ถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์แบบเนี้ย
เราจะเป็นยังไงเราก็คงทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันเจ้าของเขาก็บอกเขาช็อกอยู่มือสั่นค้างอยู่พักหนึ่งแต่พอตั้งสติได้ก็ตะโกนบอกเจ้าของบ้านน่ะที่อยู่ตรงหัวมุมว่าไฟไหม้นะและโทรแจ้งการไฟฟ้า
จริง ครับ
ส่วนไฟที่ทุกคนเห็นว่าดับแล้วอ่ะจริงๆมันแค่เบาลง
เอาแค่เบาลงนะ
มันยังไม่ดับสนิทแต่หลังจากนั้นค่ะก็มีคนที่เขาใช้ถังดับเพลิงเป็นมาฉีดดับอีกครั้งหนึ่งไฟถึงดับสนิทอะค่ะ
อุ้ย โอ้
อุ้ยตกใจกันไปหมดเลย
เป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมนะเอาจริงๆนะเรื่องฟ้าฝนอย่าไปไว้ใจนะ
ค่ะ
เนี่ยฮะเห็นตกหนักๆอย่างเงี้ยเนี่ยตัวดีเลยนะคุณชิสา
ฝนตกหนักตัวดีก็คือ
ฟ้าผ่าสิเพราะว่ามันมาเป็นแบบเป็นกลุ่มเมฆก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วผ่าที่บางทีมันทำให้ถึงขั้นหัวใจวายกันมาก็มีแล้วนะ
บางคนตกใจช็อกก็มี
ก็เลยต้องฝากเตือนกันนะ
ค่ะแล้วก็เนี่ยเวลาฝนตกเราก็ย้ำกันอยู่แล้วว่าอย่าออกไปเดินที่โล่งแจ้งนะอย่าอยู่ใต้ต้นไม้อย่าอยู่ป้ายอาคารอันตรายมันเกิดขึ้นช่วงนี้หน้าฝนคงต้องเตือนกันบ่อยๆ
จริง ครับ
ค่ะมาดูความน่ารักของคู่สามีภรรยากันหน่อยนะคะภรรยาเขาบอกว่าคำแรกในทุกๆวันมักจะเป็นของฉันเสมอ
เฮ้ย
เอ้ยแล้วคำแรกที่ว่านั้นคืออะไรไปดูค่ะ นี่อุ้ยตักให้
เฮ้ย ทุกมื้อ
ใช่แต่ละวันแต่ละวันนะคะ
ที่นั่งทานด้วยกัน ตักครั้งแรกต้องให้
ให้แฟนก่อนให้ภรรยาก่อน มันน่าประทับใจเนาะก่อนที่ฝ่ายชายก่อนที่ตัวเองจะกินอ่ะต้องตักให้ก่อนดูแลก่อนเนี่ยเหมือนกับว่าให้เธอมาก่อนเสมอเป็นไงคุณชนะคุณทำหน้าอย่างนี้แปลว่าอะไรคะ
เป็นผมผมกินเองผมกินก่อนทุกครั้ง เพราะอะไร
ทำไมอ่ะ เพราะว่า
ผมเช็คก่อ
อ่ะ
นว่ามันมีอะไรแปลกปลอมหรือเปล่า
อ๋อมันอร่อยไหมมันเหมาะที่จะให้แฟนเรากินหรือเปล่า
ผมกินก่อน
กินกี่คำ
ก็เช็คจนหมดจานนะ
<laughs> แล้วสรุปแฟนได้กินไหม
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้กินหรอก
<laughs> เพราะคุณมัวแต่เช็คอยู่นั่นน่ะ <laughs> คุณเนี่ยมันจริงๆเลยแต่นี่คลิปนี้เขาน่ารัก
คร
นะชื่นชัมนะคะสำหรับ
บ
TikTok ของคุณแอมกันนิกาค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันอีกครู่เดียวครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
Come on baby เชิญมาเชิญมาพ่อแม่พี่น้อง
เรียกอย่างนี้ดีกว่า
ยังไงคะ
พ่อแม่พี่น้อง
จ้า
ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามาจ้ะมาเลยมาทางนี้เพราะอะไรรู้ไหมมีข่าวมาแจ้งให้ทราบ
ดีค่ะ
เป็นเรื่องของสิทธิ์ของท่านนี่แหละครับไม่อยากให้พลาดนะ เรื่องนี้ต้องบอกกันหน่อยเพราะว่าน้ำมันก็ยังแพงใช่ไหมคุณชิสา
ใช่
ไอ้พูดถึงเรื่องค่าแรงผมไม่อยากพูดถึงอ่ะมันก็มีขึ้นมีลงก็ว่ากันไป
รีบผ่านไปเรื่องค่าแรง
แต่ผมมีข่าวดีมาบอก
ก็คือ
มาตรการในการลดค่าครองชีพรอบใหม่ของผู้ที่มีบัตรสีฟ้าหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นเวลา3เดือนเลยนะ
นี่จะช่วยเหลือเรื่องส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ
ครับจำนวน100บาทต่อคนต่อ3เดือน จะเริ่มเลยนะครับในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนี้มันเป็นมาตรการเร่งด่วนจริงๆ
ค่ะ
ที่รีบเร่งออกมาช่วยเหลือประชาชนในช่วงนี้จะเริ่มวันที่1ของทุกเดือนที่ผมบอกไปก็คือกรกฎาคมถึงกันยายนนี้
ค่ะ
เขาบอกแบบนี้นะควรต้องไปใช้สิทธิ์ให้ครบเลยนะครับเพราะว่าไม่สามารถถอนมาเป็นเงินสดได้นะและไม่สามารถสะสมไปในอีกเดือนถัดไปได้พูดง่ายๆ
ค่ะ
ถ้าเดือนกรกฎาคมคุณไม่ได้ใช้คุณจะไปรอเดือนถัดไปจะใช้เป็น200ไม่ใช่เขาให้เดือนละ100เท่านั้นไม่ไปทบกับเดือนไหนถ้าหากไม่ได้ใช้ เอางี้ผมว่าเป็นเรื่องราวดีๆอยู่นะที่สามารถช่วยลดค่าครองชีพค่าใช้จ่ายบางส่วนลงได้ครับคุณชิสา
ก็คือสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐส่วนท่านอื่นที่อาจจะไม่ได้ถือบัตรนี้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรัฐเขาจะออกมาตรการอื่นๆมาช่วยเหลือเยียวยาพวกเราต่อไปก็หวังว่าเป็นอย่างนั้น
ก็หวังว่าจะมีอะไรดีๆออกมาอีก
อย่างน้อยก็จะมีเราเที่ยวด้วยกันแล้วไง เอามาถึงเรื่องราวดีๆที่น้องจูด้งตั้งใจนำเสนอกับเรากันบ้างนะคะกับเรื่องราวของการไปปั้นโอ่งขนาดใหญ่
โอ้โหโอ่งใหญ่ๆ
โอ่งใหญ่เนี่ย
ส่วนใหญ่นึกถึงราชบุรีนะ
แต่ที่นี่ต้องเป็นใหญ่กว่านั้นอีก
เหรอ
แล้วก็น่าสนใจไม่แพ้ที่ราชบุรีนั่นก็คือโอ่งที่บ้านหนองเม็กจังหวัดขอนแก่นจูด้งบอกว่าต้องไปปั้นตั้งแต่ตี 3มันจะต้องตึงดื่นอะไรขนาดนั้นงั้นตามจูด้งไปเลยค่ะในช่วงของ
สะบัดทั่วไทย
สะบัดทั่วไทย
อัตตาเอคุณผู้ชมครับอยู่ผมจูด้งตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองเม็กอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นครับต้องบอกเลยว่าที่นี่นะฮะเขามีชื่อเสียงเกี่ยวกับการทำโอ่งใหญ่ใบยักษ์แบบนี้ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับพี่เขาเริ่มขนย้ายแล้วครับ คุณผู้ชมครับโอ่งเนี่ยหนักถึง450กิโลกรัมหรือว่าครึ่งตันเลยนะครับ ดูนะฮะเขาใช้คนแค่3คนเท่านั้น
ถ้าพูดถึงโอ่งใหญ่ใบยักษ์คนอีสานก็จะนึกถึงโอ่งใหญ่บ้านหนองเม็กแห่งนี้แหละครับเรียกได้ว่าคนอีสานนิยมใช้กันแทบทุกจังหวัดชาวบ้านที่นี่เขาทำโอ่งใหญ่มานานหรือยังแล้วขายใบละเท่าไหร่ไปหาคำตอบกันเลยครับ
สวัสดีกำนันครับ
ครับสวัสดีครับ
การทำโอ่งที่นี่นะครับเขาทำมานานหรือยังฮะ
ทำมาประมาณ50 ปีเห็นจะได้นะครับเมื่อก่อนนี่ตอนเช้านะพวกผมจะออกขายโอ่งนี่รถ น่าจะเป็น100 คันนะ
และอย่างที่นี่ครับเขาขายตั้งแต่ใบละกี่บาท
เริ่มต้นจาก450จนมาถึงปัจจุบันนี้ลูกละ 1,300 1,400 1,500
ชาวบ้านหนองเม็กเริ่มวันใหม่กันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับโอ้ยง่วงมากๆเลยทีเดียวช่างปั้นโอ่งมาถึงโรงโอ่งกันตั้งแต่ตี 2ถึงตี 3เพื่อเตรียมงานโอ่งใหญ่แบบนี้ต้องมีช่างปั้นช่วยกัน2คนครับ
นายช่างครับ ผมขอลองเข้าไปทำบ้างได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
ต้องใช้อุปกรณ์นี้นะฮะ แซะออกมาปุ๊บนี่นะเราก็จะออกมาแบบนี้ นี่ครับคุณผู้ชม
การปั้นโอ่งใหญ่ไม่ใช่ทำแค่วันเดียวแล้วเสร็จนะครับต้องมีการเทปูนเพื่อทำพื้นโอ่งไว้ล่วงหน้าก่อน1วันครับพอปูนแห้งแข็งตัวดีแล้วอีกวันถึงจะเอาบล็อกมาวางขึ้นรูปเพื่อปั้นโอ่งได้ครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราถอดปูนออกมาจากบล็อกโอ่งที่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมานะขึ้นบล็อกใหม่ นี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้คือเกียงครับนะฮะเอาไว้ฉาบดินเหนียวนะฮะ ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะใช้มือนะฮะในการลูบเพื่อปิดรอยต่างๆนะฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับต่อไปช่างเขาใช้โฟมอัดนะฮะในการรีดให้ เนื้อโอ่งครับเรียบนะฮะหลังจากที่ฉาบดินเหนียวเสร็จแล้วเราก็จะใช้นะครับตัววงแบบนี้นะครับเพื่อที่จะทำปากโอ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเทปูนปั้นโอ่งแล้วล่ะครับงานฝีมือจริงๆเริ่มจากขั้นตอนนี้แหละครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับต่อไปเป็นขั้นตอนของการฉาบปูนนะครับขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญนะครับ หลังจากที่ฉาบปูนเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปคือพี่เขาจะ นำลวดนะฮะ มาพันรอบๆแบบนี้นะครับ ครับ
อีกขั้นตอนสำคัญก็คือการเคลือบผิวโอ่งเพื่อกันน้ำครับ
โอ้ยโอ่งใหญ่ใบยักษ์เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหก็จะเสร็จนะครับวันนี้โหง่วงมากเลยผมมารอตั้งแต่ตี 3นะครับนี่ตอนนี้6 โมงจะ7 โมงแล้วนะครับใช้เวลานานมากครับแต่ว่าเขาขายเท่าไหร่ดูไหมครับเขาขายไปแค่ 1,400 บาทครับใครอยากได้เนี่ยติดต่อเลยนะครับผม
นี่แหละครับเรื่องราวของโอ่งใหญ่บ้านหนองเม็กส่วนครั้งหน้าสะบัดทั่วไทยจะพาไปที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับ
โอ้โฮ
กว่าจะเป็นโอ่งไม่ง่ายเลย
ต้องตื่นตั้งแต่ตี 2ตี 3อ่ะ
แต่ยุคปัจจุบันไอ้ความนิยมการใช้โอ่งมันอาจจะลดน้อยลงแต่ผมจะบอกข้อดีของโอ่งให้คือ
ค่ะ
น้ำมันเย็นตลอด
จริงๆค่ะคุณอย่างเช่นน้ำฝนตกลงมากักเก็บไว้เปิดเมื่อไหร่นี่เย็นฉ่ำเลยชื่นใจจริงๆส่วนใหญ่ต่างจังหวัดจะใช้เยอะในเมืองอาจจะไม่ค่อยนิยมก็ว่ากันไปแต่นี่เห็นถึงอาชีพที่น่าสนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อว่าจูด้งจะพาเราไปไหนนะคะ
จริง ก็จริงนะ น้อยลง ครับมาที่เรื่องนี้กันหน่อยฝากเตือนภัยกันเรื่องของอุบัติเหตุซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่น่ากลัวจริงๆรถนักเรียนครับที่ปทุมนะขับมาดีๆจะขึ้นสะพานแต่ไม่ทันได้ขึ้นสะพาน
เออ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นลงคลองเฉยเลยครับ
โอ้ย
ทุลักทุเลอย่างนี้เลย
ค่ะ
คนไปช่วยก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยนะเพราะอะไร
จริงค่ะ
รถมันจมลงเรื่อยๆแล้วอ่ะ
อืม
เอาแต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะช่วงวินาทีตรงเนี้ยชาวบ้านเขากำลังไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ว่ายน้ำหนีตายเลยนะ ออกมาจากรถตู้เนี่ยฮะ
ค่ะ
โอ้โหรถตู้มันตกลงไปในคลองโอ้โหคนแถวนั้นกรีดร้องเพราะว่าอะไรน่ากลัวอันตราย
ค่ะ
เด็กๆต้องว่ายน้ำหนีตายเลยครับ
อ๋อ
จุดนี้คือถนนเลียบคลอง3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเหตุมันเกิดช่วง 4 โมงเย็นหลังเลิกเรียน
ค่ะ
เด็กๆเขานั่งกันมาเต็มคันรถเลยครับคุณผู้ชมในนั้นมีทั้งหมด12คน
อา ค่ะ
จู่ๆรถตู้มันเสียหลักตกลงไปในคลองแบบนี้
ใช่
น้องๆที่อยู่ในรถส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยมนะฮะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง
อืม
พากันปีนออกทางหน้าต่างรถยังเคราะห์ดีอ่ะ
ค่ะ
โชคดีอ่ะ
เออ
หน้าต่างรถมันยังเปิดได้
ใช่ค่ะ
เนี่ยฮะพลเมืองดีแถวนั้นกระโดดลงน้ำไม่คิดชีวิตโดดลงไปช่วยเลย
เบื้องต้นเนี่ยเพราะว่าทุกคนปลอดภัยนะคะคนขับก็ปลอดภัยแต่ว่ามีเด็กนักเรียนอยู่2คนที่ปวดขา
นี่
เจ้าหน้าที่ก็ปฐมพยาบาลนะคะแล้วก็นำตัวส่งไปที่โรงพยาบาล นักเรียนที่นั่งมาในรถเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยน้องเขานั่งฟังเพลงอยู่ที่เบาะหลังแต่เปิดกระจกรถเอาไว้
นี่ขับผ่านแล้วกล้องวงจรปิดของชาวบ้านแถวนั้นบันทึกไว้ได้
เห็นเลยว่าน้องเขาเปิดกระจกไว้แบบนี้รถก็ขับมาตามปกติผ่านหมู่บ้านไปเรื่อยๆ
เหตุมันเกิดตรงที่ปากซอยครับคุณผู้ชม ตรงนั้นมันเป็นทางแยก เนี่ยฮะดูนะโว้ยพุ่งไปแล้ว
ว้าย
พุ่งไปเลยครับ
ตกลงไปเลยค่ะ
คือแทนที่จะขึ้นสะพานเห็นไหม มันควรจะต้องขึ้นสะพานไปถูกไหม
ใช่สิแต่ว่าเนี่ยคือลงคลองไงคะ
เนี่ยฮะเลี้ยวลงไปตกคลองเลยครับ
โอ้โห
คนในรถตะโกนเลยระวัง เท่านั้นแหละครับลงไปเลย
นี่เลยค่ะพอตกลงไปในคลองช่วยเหลือกันขึ้นมาได้แล้ว
อืม
รีบไปถามคนขับรถตู้กันค่ะนายสุริยาจีนประชาอายุ46ปี
อืม
เขาบอกว่ารับนักเรียนมาจากโรงเรียนหอวังปทุมธานีรับมาแล้วยังไม่ได้ส่งใครเลยสักคน
โอ้
แล้วถามว่าทำไมถึงขับรถลงคลองอ่ะ
เออ
นายสุริยาบอกว่า เขาเนี่ยเกิดอาการวูบ
วูบเหรอ
พอวูบปุ๊บทำให้ควบคุมรถไม่ได้ก็พุ่งลงไปในคลอง
เออ
หลับในหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้หลับใน
อืม
แค่วูบไปเท่านั้นนะคะและลุงสุริยาที่เด็กๆเขาเรียกเนี่ยบอกว่าเพิ่งจะขับรถรับส่งนักเรียนได้เพียงแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นเองคุณชนะ
แกยืนยันนะแกไม่ได้ไปดื่มเครื่องดื่มมึนเมา
อืม
ไม่ได้เมามาแน่นอนแกบอกว่าแกแค่วูบแกว่าอย่างนั้น
ค่ะ อื ม
คำถามเกิดขึ้นคุณผู้ชมในเมื่อปลอดภัยอะไรเรียบร้อยแล้วนะช่วยกันมาหมดเนี่ยเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกควรจะต้องทำอย่างไร
ค่ะ อืม มีวิธีไหมคะ
พอจะมีนะครับคุณผู้ชมครับวิธีเอาตัวรอดแบบคร่าวๆนะ แน่นอนฮะการเกิดเหตุแบบนี้เราตกใจสตินี่สำคัญ
ค่ะ
อย่างแรกต้องตั้งสติให้ได้
อ่า
แล้วถ้าหากว่าคาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้ซึ่งทุกคนควรจะคาดนะ
ใช่ค่ะ
อย่างแรกเลยนะปลดเข็มขัดนิรภัยนะถ้ารถจมน้ำนะ
ค่ะ ให้เราสามารถออกจากรถได้และจากนั้น ถ้ามีกระจกเปิดกระจกก็ต้องรีบเลยนะคะเลื่อนกระจกลงทั้ง4ด้าน
อืม เออ
ถ้าเป็นรถเก๋งอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ด้านหน้า2ด้านหลัง2คือมีกระจกคือเปิดไว้เลย
ครับ อีกทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันจมรถจมแบบจมลงไปเลยอะ
ค่ะ
มองไม่เห็นตัวรถอะ
อ่า
สิ่งที่ควรทำเขาว่าอย่างนี้บอกให้เปิดไฟหน้ารถเอาไว้หรือเปิดไฟในตัวรถ
ค่ะแสดงให้เห็นว่า
เผื่อมันจะส่องสว่างให้คนที่อยู่ข้างบนอยู่บนบกได้เห็น
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เขาแนะนำนะแต่ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไร
อ่า ใช่
เรื่องของการหาอุปกรณ์ในการช่วยทำให้กระจกแตกอันนี้สำคัญ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญถ้าหากว่า กระจกยังปิดทึบอยู่
เออ
คนข้างในออกไม่ได้เพราะจะถูกแรงดันน้ำเข้ามาใช่ไหมลำบากแน่ก็ต้องหาวิธีอย่างเช่นการใช้แท่งเหล็กไปกระแทกร่องกระจกอะค่ะ
อืม อืม
ตอกเข้าไปตรงซอกตรงร่องมันอะ
เออ
ลึกลงไปประมาณนิ้วหนึ่งแล้วก็งัดเข้าหาตัว
ไอ้ แท่งเหล็กที่พูดถึงเนี่ยหลายคนสงสัยอยู่ตรงไหนในรถอ่ะ
จะเอามาจากไหน
ตรงนี้ครับคุณผู้ชมไอ้ตรงที่พนักพิงศีรษะ
ค่ะ
ตรงเบาะรถ
เออ
มันจะมีไอ้แท่งเหล็กยาวๆที่เอาไว้ปรับระดับขึ้นลงขึ้นลง
ของที่รองศีรษะ
นั่นแหละฮะถอดไอ้ตรงนั้นออกมาแล้วมันจะเป็นเหล็กยาวๆแหลมๆ
ค่ะ
สอดเข้าไปตรงร่องกระจกด้านข้างอย่างที่คุณชิสาบอก
อืม
ไปสักประมาณ1นิ้วแล้วงัดเข้าหาตัวงัดแบบสุดแรง
ค่ะ
กระจกมันจะแตกแล้วก็หลุดออกมา
เออ ใช่ค่ะแล้วพอกระจกแตกแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาตัวเองให้รอดพ้นจากการที่อยู่ในรถได้
อืม
ก็คือว่ายน้ำออกมาให้เร็วที่สุดดันตัวเองออกมานะคะ พยายามที่จะอย่าใช้เท้าถีบแรงส่งนะเพราะมันอาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อคนที่อยู่ในรถคนอื่น
แต่ทั้งหมดทั้งมวล จริงๆแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาแต่ละวิธีผมเข้าใจมันฟังแล้วแบบ
ค่ะ เป็นทฤษฎีจังเลยอ่ะ
ลำบาก มันเป็นทฤษฎี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะการที่ถ้าอยู่ในเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้สติสำคัญที่สุดแล้วค่อยๆไล่เลียง
จริงๆค่ะ
เข้าใจมันยากแต่ถ้ามีสติโอกาสรอดมีสูง
ค่ะ ใช่แล้วก็คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆอันนี้เรื่องจริงคุณแม่ดิฉันเคยเล่าตอนนั้นคุณแม่จะจมน้ำแล้วก็คือรู้สึกในใจแล้วว่าอุ้ยฉันจะตายแล้วเหรอแม่ก็นึกถึงคุณยายว่ายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณเลยคิดไปคิดมาก็ถูกคนอยู่บนบก
เอาเอ้ย อะไรฟังหน่อย
ดึงศีรษะขึ้นมาเลย
ดึงขึ้นมา เอานั่นคือความเชื่อก็มีเหมือนกัน
อันนี้เรื่องความเชื่ออันนี้มันก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายแหละนะทั้งวิธีการด้วยทั้งความเชื่อด้วยนะคะไปดูเรื่องของคนเมาคลั่งกันบ้างนะคะลูกชายของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเมายาบ้าถือปืนขู่ชาวบ้านแล้วก็ไปเจอด่านตำรวจตรวจพอตำรวจเรียกเท่านั้นแหละไม่ยอมหยุดนะคะซิ่งไปแต่สุดท้ายจนมุมค่ะ
จริง ครับ โอ้ต้องลุมกันอย่างนี้เลยเหรอ
นาที ใช่คุณชนะเนี่ยค่ะภาพเนี่ยบันทึกเหตุการณ์เลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณตำรวจสภ.นายงจังหวัดตรังพร้อมกับตำรวจประจำป้อมตำรวจโพธิ์ทองอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ไล่ล่าหนุ่มคนนี้แหละค่ะขับรถฝ่าด่านมาเพราะเขาเกิดอาการเมายาบ้าคลุ้มคลั่งนะคะเรียกก็ไม่ยอมหยุดก็ต้องตามแบบนี้แหละค่ะมาจับกุมนายดำรงพลอายุ28ปีนะคะเขาเนี่ยนะขับรถหนีด่านแล้วยังเบียดรถ10 ล้อพุ่งชนรถตำรวจ
นี่ช่ วงที่เบียดนี่แหละเบียด10 ล้อแล้วพุ่งใส่รถตำรวจแต่ไปไม่รอดเพราะไปเจอกับแบรีเออร์
นี่ เสียหลักอีก ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียพื้นที่หมู่2ตำบลดอนทรายอำเภอควนขนุนช่วงตี 2ของวันที่29มิถุนายนเนี่ยค่ะชายคนขับถูกตำรวจจับก็จริงแต่เขาก็พยายามดิ้นขัดขืนแต่ยังไงก็ไม่รอดค่ะ
ดูจากในภาพเห็นไหมใช้ตำรวจตั้งกี่นายอะนะลุมอย่างนั้นนะครับเอางี้จับได้แล้วนะฮะและจากการตรวจค้นรถเจอทั้งปืนแล้วก็กระสุนพร้อมใช้งาน
ใช่ ค่ะ โอ้โห
น่ากลัวมากนะ
ค่ะ
แล้วมียาบ้าอีก2ถุง
นี่ไง
จำนวน40เม็ด
ค่ะ
อุปกรณ์การเสพด้วย เรียกได้ว่า one stop service เลย
ครบถ้วนเลยหลักฐาน
อ่ะสอบสวนนะครับนายดำรงพลเขาเนี่ยอยู่ในสภาพมึนเมาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับแต่ให้การเบื้องต้นบอกว่าตัวเองเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลนายงจังหวัดตรังแล้วก็ยังมึนๆแบบพูดจาอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องบอกเจอตำรวจหนีมา
ค่ะ งงกันใหญ่เลยนะคะแต่ว่าการจับครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากทางคุณตำรวจได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เขาใช้เส้นทางบนถนนสายนายงตรังจังหวัดตรังเนี่ยบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งคันสีดำใช้อาวุธปืนข่มขู่ชาวบ้านที่เขาสัญจรไปมาในช่วงกลางคืน
ครับ
และชาวบ้านเขากลัวไงว่าจะเกิดอันตรายก็เลยต้องแจ้งให้คุณตำรวจทราบพอตำรวจออกตรวจก็เจอรถต้องสงสัยคันนี้ พอตรวจปุ๊บพอเรียกจับปุ๊บตำรวจเขาบอกโอ้นายคนนี้ไม่ยอมให้จับง่ายๆนะคะขับรถหนีอย่างรวดเร็วตำรวจต้องขับตามเป็นระยะทางไกลเกือบ60กิโลเมตร
โอ้โห
จนสุดท้ายเนี่ยมาเจอที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ
เขาบอกว่าขับหนีข้ามจังหวัดอ่ะมันเป็นรอยต่อกันพอดีเบื้องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหาหลบหนีการจับกุมของเจ้าพนักงานครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ใช่
นอกจากนี้ยังมีข้อหาพกพาอาวุธปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรรวมทั้งอันนี้ข้อหาใหญ่ ครอบครองยาเสพติดก็คือยาบ้านั่นแหละครับ
ค่ะโอ้โหโดนข้อหาหนักนะเกี่ยวกับยาบ้าทั้งเสพทั้งมีครอบครองด้วยแบบนี้อ่ะว่ากันไปตามความผิดนะคะ
อ่ะเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมกันบ้างนะครับเรื่องนี้ไปดูกันหน่อยพี่กู้ภัยใจเด็ดใจถึงคือจะไปเคลื่อนย้ายศพที่อยู่ในป่ามันยากอยู่นะเพราะมันทางเนี่ยมันค่อนข้างจะทุลักทุเลเขาก็เลยตัดสินใจเอาศพเนี่ยผูกเอาไว้แล้วก็
ค่ะ
ไว้ตรงบ่าอย่างนี้แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเลยครับ เอา
โอ้โห
อย่างนี้เลย
คือผูกติดกับหลังเลยนะคะคุณชนะ
ผูกติดกับหลังเลย
อุ้ย
ถ้าใจไม่ถึงจริงทำไม่ได้หรอกนะ
ค่ะ
แล้วใจยังใจถึงเดียวไม่พอใจใหญ่ด้วย
ใช่
อยากจะช่วยเหลือครับนี่คือน้องฟลุก
นั่นสิคะ
นายจตุรนต์ดวงรัตน์นะครับเป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
เขามัดศพคนตาย ติดกับตัวไว้ที่หลังแบบนี้ แล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากป่า
เอาต้องเล่าแล้วหน่อยแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นนายจตุรนต์หรือน้องฟลุ๊กเนี่ยนะคะบอกว่าเมื่อวันที่31พฤษภาคมได้รับแจ้งจากสภ.แม่เจดีว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในป่าลึกบริเวณบ้านจำบอนตำบลแม่เจดีใหม่ก็เลยไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆไปตรวจสอบซึ่งทางเข้าไปเนี่ยคุณชนะมันเป็นป่ามันลำบากต้องใช้รถโฟร์วีลเข้าเท่านั้น
แค่โฟร์วีลเข้าเนี่ยนะมันก็ลำบากแล้วเพราะมันทุลักทุเล
ใช่แต่ว่าทางกู้ภัยมีแต่รถตู้พยาบาลมันไปไม่ได้ไง
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านเนี่ยขี่เข้าไประยะทาง
นั่นแหละครับ
6-7 กิโลเมตรเลยนะคะ
พอไปถึงพบศพเป็นผู้ชายนะรูปร่างแกเล็กหน่อยแต่อายุก็เยอะแล้วประมาณสัก 55-60 ปี
ค่ะ
เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุระหว่างนั้นฝนจะตกด้วย
โอ้โห
ยิ่งลำบากกว่าเดิมอีกคุณชิสา
ใช่
แล้วมันเริ่มมืดมองไม่เห็นทาง
ลำบาก
ทีมกู้ภัยทำไงตัดสินใจตอนแรกก่อนตัดไม้ไผ่เพื่อเตรียมมาใช้แบกศพออกมา
โอ้โห
แต่อย่างนี้ตัวน้องฟุกบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวฟุกจัดให้เพราะหากว่าต้องรอตัดไม้ไผ่มาแบกศพใช้เวลาอีก
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงนะ
มันก็จะดึกไปอีก
เอางี้เดี๋ยวผมจัดให้ฟุกบอกห่อศพมาเลย
ค่ะ อืม
แล้วมัดไว้ที่หลังผมเลย
โอ้
เดี๋ยวผมขี่มอไซค์ไปเอง
นี่เราก็เลยได้เห็นภาพนี้นะคะเพราะว่าระหว่างที่มัดศพติดกับหลังน้องออกมาเนี่ยเพื่อนได้ถ่ายภาพเอาไว้และภาพนี่แหละก็เป็นข่าวเป็นที่พูดถึงนะคะ
โอ้โห ครับ
ก็ต้องยอมรับใจน้องจริงๆค่ะเพราะว่าการเดินทางเข้าไปลำบากตอนออกมาจะมีศพแล้วศพเดินไม่ได้ไงแล้วจะหิ้วกันมาหลายคนก็ไม่ได้
จริง เอาถ้าเดินได้ก็ไม่ใช่ศพแล้วครับคุณชิสา
ก็หมายถึงมันลำบากมากจริงๆคุณชนะงั้นฟังเสียงน้องฟลุกนี้หน่อยค่ะ
ครับ
มีความรู้สึกกลัวไหมครับตอนนั้นฮะ
ไม่กลัวเลยครับเพราะว่า ต้องทำยังไงก็ได้ให้ ร่างออกไปหาญาติให้ได้ไวที่สุดนะครับ
อ่ะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับการแบกศพไปเนี่ยโอ้โหภาพนี้เนี่ยนะ บอกเลยว่าโพสต์ลงในโลกโซเชียลโอ้โหคนชื่นชมเยอะ
ค่ะ
เราเห็นเรายังชื่นชมเลย
จริง
คือเขาทำด้วยใจจริงๆอ่ะ
อืม
ไม่คิดอะไรแล้วคุณจตุรงค์ก็บอกว่ารู้สึกดีน้องฟุ๊กแกบอกว่ารู้สึกดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่อยากจะช่วยเหลือนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ชื่นชมคนที่ทำหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพอาสาสมัครจิตอาสาทุกๆคนนะคะ มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกับรถที่จอดอยู่เฉยๆแต่ก็ยังโดนชนค่ะ เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงเอาไปดูกันค่ะ
นี่แหละครับ
โอ้ย
ความน่ากลัวของรถเล็กรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
เวลาขับรถตามรถบรรทุกแบบนี้ เขาไม่มีตาหลัง
จริงๆค่ะ
มันมองไม่เห็น
เออ
มองเห็นยากมาก
ค่ะ
แล้วในจังหวะนี้ด้วยความที่ว่า รถบรรทุกเขาไปต่อไม่ได้เพราะมีรถกระบะมา
ค่ะ
ก็ถอยจะให้ทางรถกระบะแต่ถอยมาแบบนี้ด้วยความเขาไม่รู้มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่
หลีกทางกันไป มอเตอร์ไซค์ก็อยู่ในพื้นที่อับสายตา
อุ้ย
อุ้ยดีเดียวคนเป็นยังไง
รถมอเตอร์ไซค์โดนทับยังเคราะห์ดีคนตะเกียกตะกายขอใช้คำนี้
จริง
ตะเกียกตะกายหนีออกมาได้
พยายามกลิ้งพยายามวิ่งพยายามหนีออกมา
ฝากเตือนเลยนะฮะรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ระวังครับเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้จริงๆ
อย่าไปจอดใกล้รถใหญ่เขามองไม่เห็นเรา
ถ้าเห็นท่าว่าเขาจะจอด
ค่ะ
ชะลอไว้เลย
แล้วก็คืออยู่เบียงห่างๆอยู่ตรงที่เขาจะมองเห็นกระจกหลังเรา นะอันนี้เตือนกันแบบนี้เพื่อความปลอดภัยวันนี้จะให้คุณผู้ชมดูศึกปะทะกันระหว่างแมวและไก่ค่ะ
อย่างนั้นดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ รายการต่อไปรออยู่แล้วข่าวเย็นไทยรัฐต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง 32